ลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่ เปิดโปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายเทียบกับอาร์เซนอล BBC วิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงที่จะปิดจ็อบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนจบฤดูกาล พร้อมเปรียบเทียบโปรแกรมที่เหลือกับอาร์เซนอล หลังจากที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทิ้งห่างอาร์เซนอล 13 แต้ม แม้จะแข่งมากกว่า 1 นัดก็ตามทำให้ตอนนี้หงส์แดงขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์ลีกมากขึ้น โดยการแข่งขันนั้นเหลืออีก 10 เกม ซึ่งหากลิเวอร์พูลรักษาช่องว่าง 13 คะแนนจากอาร์เซนอลได้จนถึงช่วงปลายเดือนเมษายน พวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เมื่อเหลืออีก 4 เกม ซึ่งหมายความว่านัดที่พวกเขาจะได้ฉลองแชมป์เร็วที่สุดคือวันที่ 26 เมษายนในเกมเหย้าที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่หากอาร์เซนอลยังชนะเกมที่เหลือครับลิเวอร์พูลอาจต้องรอไปจนถึงวันที่ 3 พฤษภาซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเชลซี หากลิเวอร์พูลปิดจ็อบได้ก่อนจบฤดูกาลเกมแรกของพวกเขาในฐานะแชมป์อาจเป็นเกมเหย้าที่เจอกับอาร์เซนอลในวันที่ 10 พฤษภาซึ่งตามธรรมเนียมแล้วทีมคู่แข่งครับต้องตั้งแถว Guard of Honor ครับปรบมือให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนที่เกมจะเริ่มต้น จากการวิเคราะห์ทางทฤษฎีครับลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์ได้เร็วที่สุดในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน หากพวกเขาชนะ 3 เกมต่อไป และอาร์เซนอลแพ้ 4 นัดติดต่อกัน เกมจะจบลงทันทีในวันที่ 5 เมษายน อย่างไรก็ตามครับด้วยโปรแกรมที่ทั้ง 2 ทีมยังต้องลงเล่น การคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลน่าจะไปอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายน หรืออย่างน้อยก็คือต้นเดือนพฤษภาคมมาดูโปรแกรมของทางด้านลิเวอร์พูลกันครับ 8 มีนาคม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน 2 เมษายน เปิดบ้านต้อนรับเอเวอร์ตัน 5 เมษายนครับออกไปเยือนฟูแล่ม 12 เมษายนครับเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮม 19 เมษายนครับออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ 26 เมษายนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3 พฤษภาครับออกไปเยือนเชลซี 10 พฤษภาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล 18 พฤษภาครับออกไปเยือนไบรตัน 25 พฤษภาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซมาดูโปรแกรมของอาร์เซนอลกันบ้างครับเริ่มจากวันที่ 9 มีนาคมจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 16 มีนาคมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซี 1 เมษายนเปิดบ้านต้อนรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม 5 เมษายนครับออกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน 12 เมษายนครับเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ด 19 เมษายนออกไปเยือนม้าขาวอิปสวิช 26 เมษายนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซ 3 พฤษภาครับเปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธ 10 พฤษภาครับออกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล 18 พฤษภาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล 20 พฤษภาครับออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันมาดูการวิเคราะห์โอกาสการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลครับเหตุผลที่ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสคว้าแชมป์สูง 1 คือมีแต้มนำห่างและฟอร์มสม่ำเสมอครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและมีความมั่นใจสูงจากการเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง 2 คือโปรแกรมการแข่งขันที่เป็นใจ แม้จะมีเกมหนักกับสเปอร์ เชลซี และอาร์เซนอล แต่ทีมของอาร์เน่อก็ยังได้เปรียบ เพราะเกมส่วนใหญ่อีก 10 นัด เป็นเกมที่เจอกับทีมระดับกลางตาราง 3 คืออาร์เซนอลต้องพึ่งปาฏิหาริย์ครับ แม้จะมีเกมในมือมากกว่า 1 นัด แต่อาร์เซนอลต้องชนะให้ได้ทุกเกม และหวังว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่นเอง ส่วนสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระวังก็คือเกมหนักในช่วงเดือนเมษายนที่ต้องเจอกับเอเวอร์ตัน ฟูแล่ม เวสต์แฮม และสเปอร์ติดต่อกันอาจทำให้แต้มหล่นได้ 2 คือการลุ้นถ้วยแชมป์พร้อมๆกันทั้ง 3 ถ้วยครับ คือลิเวอร์พูลนั้นต้องแข่งทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมยังมีคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิลรวมไปถึงการเบรกทีมชาติในเดือนมีนาครับทำให้การบริหารขุมกำลังครับต้องดำเนินไปอย่างรอบคอบ 3 คืออาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักครับคือหากมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมในช่วงโค้งสุดท้ายลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับหากพวกเขาสามารถรักษาความสม่ำเสมอได้จนถึงปลายเดือนเมษายนก็อาจจะคว้าแชมป์ในเกมที่เจอกับสเปอร์หรือเชลซี ในขณะที่อาร์เซนอลครับตามหลังอยู่ 13 คะแนน แต่ยังมีโปรแกรมในมือมากกว่า 1 นัดนะครับและหากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกนัด ก็อาจจะยื้อการลุ้นแชมป์ออกไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มมันแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ก่อนจบฤดูกาลนั้นมีสูงมาก หากทุกอย่างเป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้ อาจจะได้เห็นการยืนตั้งแถวปรบมือให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกในเกมที่อาร์เซนอลนั้นต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์